สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่วุฒิวันนี้นะคะ ศูนย์ปุ๋ยเอเวอเรสต์อำเภอโชคชัยค่ะ มาอ่าสัมภาษณ์พี่วุฒินะคะ ว่าผลการใช้คิงไทเกอร์นะคะ เป็นอย่างไร พี่วุฒิแนะนำตัวเองเลยค่ะ
ครับผม เอ่อสราวุธนะครับเอ้นี่ ปุ๋ยดีมากครับ ยอดครับ หาที่ตีไม่ได้ครับ
สุดยอด
เอาเลยเนี่ยเนาะ
พี่วุฒิใช้ยังไงคะแนะนำ
อ๋อนี่ผมใช้ปุ๋ยครั้งเดียว
พี่น้องเราหน่อย
<laughs> ได้ผลผลิตขนาดนี้ครับ
เออ เพราะว่าครั้งเดียวเพราะว่าไม่มีเวลาใช่ไหมคะ
ครับไม่มีเวลาครับ
แต่
เกินคุ้มเนาะ
แต่
เป็นช่วงโควิดด้วยครับ
พี่เนาะ
อ่า
เกินคุ้มเลยเนาะ
ก็เลย
แล้วแล้วทีนี้การใช้ได้ใช้ปุ๋ยน้ำไหมคะ
ครับ ใช้ครับ
อ่าใช้ปุ๋ยน้ำด้วยนะคะแล้วก็การที่เราเห็นข้าวเราแบบนี้มีผลบ้างอะไร
ครับ
มีผลกับอะไรกับดินบ้างกับข้าวบ้างคะที่เราใช้
อ๋อดิน ดินดีมากครับ
อ่า
ดิน รู้สึกผมพูดดีครับ
อ่า เวลาเราไถ
เวลาเราตีดินมัน เขาเรียกอะไร
อ่า มัน
มันละเอียดไวเนาะ
มันละเอียดเร็ว
ใช่ครับ
แล้วคิดว่าจะใช้ผลผลิตของเราอยู่ไหมคะ จะใช้ปุ๋ยเราอยู่ไหมคะ
ใช้ครับใช้แน่นอนครับ
โอทูมารอบนี้ จะเปลี่ยนเป็นโอทูใช่ไหมคะรอบนี้
ใช่ครับ
ฝากร้านหน่อย
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาทำให้กับพี่น้องนะคะ ได้มาลดช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้จริงพี่วุฒิบอกเลยค่ะว่า ถ้าคิดว่าจะลดต้นทุนต้องใช้คิงไทเกอร์นะคะ แล้วก็ขอฝากร้านว่า
อยากได้กำไรเยอะๆ
ค่ะ แล้วก็ฝากร้านว่าเอ่อร้านของเราตั้งอยู่หน้าโรงน้ำแข็ง เอ็น เอ ค่ะอ่าสามารถ
แยกประปา
อ่า โทรเบอร์โทรนะคะศูนย์หกหนึ่งสองสามสี่เจ็ดสี่สี่เก้าค่ะ ขอบคุณค่ะ